ผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับที่ทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ เป็นแนวทาง หนึ่งกรกฎาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมด้วยกันครับท่านใบนี้ก็แบ่งปันสองเถียว เจ็ดหก กับหนึ่งสองสามนะเจ็ดหกกับหนึ่งสองสาม ก็จับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม หกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามหกหนึ่งหกสองหกสาม ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้นะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางตารางวันจันทร์ ตารางวันจันทร์ สองเก้าหนึ่งสี่หกห้า เจ็ดศูนย์ สองเก้า หนึ่งสี่หก เจ็ดศูนย์นะท่าน ก็แบ่งปันแปดตัว ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันคู่ สาม คู่สองตัวสามชุด ท่านนี้ก็แบ่งปัน หกห้า หกหก หกเจ็ด หกห้าหกหก และก็หกเจ็ด เป็นแนวทางคู่ล่าง ชอบส่วนตัว ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับจับคู่ตดบน สองใบนี้นะท่านรวมจับคู่ตดบน หกสาม หกแปด เจ็ดสามเจ็ดแปด หกสามหกแปดเจ็ดสามเจ็ดแปดนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก รวมสี่ชุดนะรวมสี่ชุด ต่อไปครับใบนี้ ร้อยสิบชูนสองเที่ยว ก็เที่ยวที่หนึ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เที่ยวที่สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็ชูนหลัก ร้อยแล้วก็หลักสิบชูนห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปด แล้วก็จับคู่เก้าสองศูนย์สอง หนึ่งสอง เก้าสามศูนย์สามหนึ่งสาม เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ ก็เป็นแนวทาง หลักร้อยสิบชนและก็ คู่สองตัวด้วยครับท่าน ต่อไปครับใบนี้ ปั่น แบ่งปันแนวทาง ล่าง คงที่นะท่าน ล่างคงที่ครับท่าน หนึ่งสี่หกแปดเก้านะหนึ่งสี่หกแปดเก้า บางครั้งก็ครบ สิบหน่วยบางครั้งก็สิบหรือว่าบางครั้งก็หน่วย ก็แบ่งปันของที่แบบห้าตัวครับนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปันนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ปั่นนะท่านเจ้าของข้อมูล ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหนึ่งสี่หกแปดเก้า ต่อไปครับใบนี้ วิ่งล่าง ใบนี้ก็แบ่งปันนะท่านวิ่งล่าง ก็แบ่งปันวิ่งหกนะ วิ่งหกแล้วก็รองหนึ่ง วิ่งหกรองหนึ่ง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ สอนอล่าง สิบหน่วยล่าง สามเถียวโชนนะ สิบหน่วยล่างสามเถียวโชน ก็แบ่งปันโชนนะสามเถียวเนาะ เป็กหนึ่งสองห้าเจ็ด แล้วก็เป็กหนึ่งสองสี่หก แล้วก็เก้าหนึ่ง ต้องทีเก้าสองสามหกแปด สองห้าหกแปดศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งนะท่าน ก็แบ่งปันรวมชูนหกห้าสองแปดนะ สิบหน่วยล่างชูนสามเถียวหกห้า สองแปดสี่ตัว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางนะ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางชูนนะสามเถียวชูนล่างชูนหก ชูนหกหนึ่งตัวนะ แล้วก็ ชุดสามตัว สามสองหกสี่หกเก้าจับคู่นะท่าน สามหก สองสี่สามหกสองเก้า หกสี่หกหกหกเก้านะท่าน สามสองหกจับคู่กับสี่หกเก้านะ ก็เป็นแนวทางคู่สองตัวล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่านสำหรับข้อมูลนะ ต่อไปครับใบนี้ หน่วยล่างชูนสองเที่ยว ก็แบ่งปัน สี่หกเจ็ดแปดเก้ากับสองสี่ห้าหกเก้า ก็ชูนนะก็ชูน สี่ชูนหกชูนเก้านะ ชูนสี่ชูนหกชูนเก้า ชูนสามตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ดับล่างญาธิปนะท่านดับล่างญาธิป ก็แบ่งปันดับ ดับหนึ่ง แบ่งปันดับหนึ่งนะ ในทันที่แล้วก็แบ่งปันดับ ดับห้า ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับหนึ่ง ดับตัวเดียวหนึ่ง ก็ มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้สามสูตรนะสามสูตร หกเจ็ดสามแปดสี่สาม จับชุดสามตัวต๊ด บน หกสามสามหกสามสี่หกแปดสามหกแปดสี่ เจ็ดสามสามเจ็ดสามสี่ ตามด้วยเจ็ดแปดสามเจ็ดแปดสี่ ก็สาม คู่นะท่านสามคู่จับชุดนะ สามตัวต๊ด บน ก็ขอบคุณมากครับนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามด้วยครับท่านขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ ขวนนะขวน เบ่งปานสองเถียว จับคู่นะท่าน เจ็ดหก กับ เก้าศูนย์หนึ่ง สองนะ ก็ จับคู่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสอง หกเก้า หก ศูนย์หกหนึ่ง แล้วก็หกสองนะ ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัวขวนนะท่านขวนเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ใบนี้ครับอีกหนึ่งแนวทางขวน แบ่งปัน แบ่งปันเด่นเจ็ดกับหกรองหกกับเจ็ด การหนึ่งกับเก้า ชวนหกกับเจ็ด จับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหกหนึ่งหกเก้า ชุดเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า หกหกหนึ่งหกหกเก้าหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดเก้านะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับท่าน สำหรับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับใบนี้ แบ่งปันแนวทาง จับชุดสามตัวโต๊ดท่านสามใบนี้นะ สามสี่ห้าหลักร้อย แล้วก็ร้อยสิบหน่วยหกแปดเก้าสิบหน่วยเจ็ดศูนย์หนึ่งนะท่าน เจ็ดศูนย์หนึ่งนะ รวมชุดนะรวมชุด ก็แบ่งปันยี่สิบเจ็ดชุดนะ สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามหกเจ็ด สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง สามแปดเจ็ด สามเก้าเจ็ด สามเก้าหนึ่ง สามเก้าเจ็ด สี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่ง สี่หกเจ็ด สี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดเจ็ด สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าเจ็ด ห้าหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าหกเจ็ด ห้าหก ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง ตามด้วยห้าแปดเจ็ด ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเจ็ดนะท่าน ขอบคุณมากเลยนะ ต่อไปครับนะใบนี้ สองใบนี้จับชุดสามตัวทดอีกหนึ่งใบนะ ท่านพฤหัส เจ็ดกับแปด จับชุดกับ คู่ทดสองสองสี่สองเก้าสองสองหกสี่หกเก้าหกนะท่าน สองท่านนี้รวมคู่ทด และก็รวม รวม สามท่านนี้ เจ็ดสองสอง เจ็ดสองหก เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่หกเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าหก แปดสองสองแปดสองหกแปดสี่สอง แปดสี่หก แปดเก้าสองแปดเก้าหกครับท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน รวมสิบสองชุดนะ ต่อไปครับใบนี้ ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอ ก็แบ่งปันนะ ตาราง สองสามเก้าศูนย์หกสี่ สองสามเก้าศูนย์หกห้านะท่าน ก็เป็นแนวทางตาราง ท่านปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะ แบ่งปันอีกแล้วต่อไปครับใบนี้ จับคู่ตด แล้วก็รวมชุดสามตัวอีกนะท่านนะใบนี้ รูจิเลตลบโลนเนาะ หกสามเจ็ดสามหกแปดเจ็ดแปดสามตัวตดโบนนะ ก็แบ่งปันหลายชุดนะท่านเคปหน้าจอนะเคปหน้าจอ ศูนย์หกสาม ศูนย์หกแปด ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดแปด หนึ่งหกสาม หนึ่งหกแปดนะก็ไล่ไปเนาะ เคปหน้าจอไล่ไปนะท่านนะจูนเก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดแปดนะท่านสี่สิบชุดนะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ เราก็ไปชมต่อใบนี้นะ ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธออีกหนึ่งแนวทางนะ ท่านปริญญาใจท่านนี้ก็ ขอบคุณนะแนวทางด้วยนะ เบ่งปานเด่นศูนย์และก็สองนะ และก็เด่นหกกับเจ็ด และก็ ศูนย์ศูนย์ สองสอง หกหกเจ็ดเจ็ดนะ ศูนย์ศูนย์สองสองหกหกเจ็ดเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ ก็ เป็นแนวทางหน่วยล่าง เป็นแนวทางหน่วยล่าง ความทรงจำนะท่านเจ้าของข้อมูล ท่านก็แบ่งปันศูนย์สองหกแปดเก้า ศูนย์สองหกแปดเก้านะ ก็แบ่งปันห้าตัวเป็นแนวทาง หน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ สำหรับข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ก็ ขอบคุณมากครับนะสำหรับข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับท่านใบนี้นะ ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันเต็มล่าง เต็มล่าง ศูนย์ หนึ่ง เท่าที่ เต็มล่างหนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบล่าง ศูนย์ สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็หน่วยล่าง เจ็ด สาม ห้า เก้า เจ็ด สาม ห้า เก้า นะ ก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน เต็มล่างสิบหน่วยล่างเนาะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ อีกหนึ่งแนวทางเต็มรอสอนอนะท่านท่านนี้ก็แบ่งปันเต็มร้อยสิบหน่วย แบ่งปันเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสี่เต็มห้าเต็มเจ็ด เต็มสอนอ แบ่งปัน เต็มหนึ่งเต็มสามเต็มสี่เต็มแปด หลักร้อยสองสี่ห้าหก หลักสิบสองสี่ห้าหก แล้วก็หลักหน่วยศูนย์ห้าเจ็ดเก้านะ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันจริงๆเลย ก็ ชมต่อครับใบนี้นะ ครับ ครับผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านนะประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็ หลักร้อยสองสี่ห้าหกหลักสิบสองสี่ห้าหกหลักหน่วยศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเนาะ ก็ขอบคุณนะขอบคุณ กำลังใจนะ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับท่านคลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผมนะ